อาคารที่พังของสนามบินดอนเมืองเป็นอาคารสำหรับรองรับประเภททัวร์และเช่าเหมาลำ พังทีเดียวไม่พอครับถล่มใส่นี่เลย AOT กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่าตกลงมันมีเส้นสนกลในอย่างไรทำไมการก่อสร้างอาคารแห่งนี้มันถึงมีปัญหาถล่มออกมามันบอกอะไรเรามันบอกว่ามาตรฐานเรามีปัญหาแน่ปรากฏว่าโครงการนี้พอไปดูเข้าไปจริงๆมันมีเงื่อนปมที่มันพังอะครับและเกิดคำถามว่าตกลงมันมาตรฐานของใคร
ดูสภาพนะพี่โอ ที่มีพายุฝนพัดถล่มลงมาแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือว่าอาคารผู้โดยสารที่ทางท่าอากาศยานได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานเนื่องจากมีสถานการณ์ของโควิดก่อนเนี่ยนะคะปรากฏว่าอาคารนั้นพังถล่มลงมานี่ยังไม่ได้เปิดใช้นะคะถือว่าค่อนข้างจะโชคดีไม่งั้นเราคงได้เห็นนักท่องเที่ยวเจ็บกันเป็นแถวค่ะ
อาคารที่พังของสนามบินดอนเมืองเป็นอาคารสำหรับรองรับประเภททัวร์และเช่าเหมาลำเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพังทีเดียวไม่พอครับถล่มใส่นี่เลย
กรุ๊ปมาเลยมาเป็นกรุ๊ปใหญ่
AOT กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบคุณศักดิ์สยามชิดชอบสั่งให้บริษัท AOT เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นครับนี่คือสนามบินก่อนที่พายุจะถล่มและสร้างเสร็จ
สวย
หมาดหมาดยังไม่ทันเปิดใช้
ไม่ ใช่
นี่คือสภาพภายในหลังพายุถล่มคุณผู้ชมคิดว่าประเทศไทยพายุขนาดไหนแรงไม่เท่า10 ล้อวิ่งชนนะครับผมทำหน้าที่อยู่เรื่องเดียวไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่าตกลงมันมีเส้นสนกลในอย่างไรทำไมการก่อสร้างอาคารแห่งนี้ที่เพิ่งเสร็จและเพิ่งทำการส่งมอบมันถึงมีปัญหาถล่มออกมาไปพบว่าอย่างนี้นี่คืออาคารเช็คอินกรุ๊ปหรือเขาเรียกกันง่ายๆว่าเป็นอาคารเช็คอินกรุ๊ปของแอตตา
AGETA
ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาเป็น แบบนี้ใช่
ต่อเนื่องจากอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศครับงบประมาณในการก่อสร้างมีทั้งหมด
หลังปกติ 207,100,000 บาท
ผู้รับเหมาที่ทำเสร็จคือใคร
บริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชนหรือ PLE เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างและสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมปี 2563 ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด
3,000 ตารางเมตร
อาคารนี้เป็นยังไงอะครับมีพื้นที่ใช้งาน 3,000 ไม่มีเคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนอาคารปกติภายในเป็นพื้นที่โล่งให้ผู้โดยสารแพ็คกระเป๋าเพื่อมาเป็นทัวร์กรุ๊ปนี่เพราะฉะนั้นลักษณะภายในอาคารจะโปร่งโล่งแล้วใครจะคิดว่ามันจะพังง่ายขนาดนี้ล่ะ
โครงสร้างมันก็ไม่ได้ซับซ้อนนะพี่โอ
ไม่ได้ซับซ้อนครับนี่ดูสภาพของมันบอกอะไรเรามันบอกว่ามาตรฐานเรามีปัญหาแน่
ดูสภาพนะพี่โอ
การก่อสร้างพื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี
ใช่
62
18 พฤศจิกายนค่ะแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด150 วันแล้วก็สร้างแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 เมษายนปี 63 จริงๆตอนนั้นก็บอกว่าเพื่อให้ทันรองรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ เทศกาลสงกรานต์ในช่วงปี 63 แต่ไม่ทันผู้รับเหมาขยายไปอีก38 วัน
ใช่
เลยไปจบเอานู่น
23 พฤษภาคม 63 แทน เพราะว่าอะไร
นี่คือสภาพของการก่อสร้างและโครงการนี้เป็นอะไรครับเป็นหนึ่งใน งบประมาณและแผนการพัฒนาสนามบินดอนเมืองครับซึ่งบอร์ดของ AOT เขากำหนดเป็นแผนเป็น master plan ไว้ทั้งสิ้นในงบประมาณของเขา
35,000 ล้านบาท
คุณเห็นไหมไอ้207 ล้านเป็นเพียงอาคารตรงนี้เท่านั้นแต่ถ้าเชื่อมต่อเข้ากับรันเวย์เชื่อมต่อเข้าอาคารเลยแล้ว
แลมใช่ไหมคะ
ก็อีกก้อนหนึ่งเป็น300 กว่าล้านครับปรากฏว่าโครงการนี้พอไปดูเข้าไปจริงๆมันมีเงื่อนปมที่มันพังนะครับและเกิดคำถามว่าตกลงมันมาตรฐานของใครเมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์ 2564 สดๆร้อนๆมีกระทาชายนายหนึ่งอาจหารชาญชัยมากชื่อว่าคุณทันสินจงอัศยากุลทันสินอาจหารชาญชัยร้องยื่นหนังสือถึงกองตรวจราชการสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมและศูนย์ประสานงานการเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อร้องเรียนพฤติการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนว่าใช้อำนาจไม่ชอบเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเหตุเพราะว่า AOT ทำหนังสือถึงกระทรวงการคลังแจ้งเวียนว่าบริษัทเป็นผู้ทิ้งงานและถูกแบ็คลิสต์
สรุปแล้วก็คือ T Engineering Corporation จำกัดมหาชนเนี่ยเขาไปประมูลมาแต่ประมูลชนะและประมูลได้แต่สุดท้ายเนี่ยทางทอท.เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยทิ้งงาน
ชนะ ทอท.แจ้งว่าได้ทำหนังสือถึง TNT Engineering ให้ชี้แจงเหตุผลข้อเท็จจริงบริษัททำหนังสือ2ฉบับยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ทิ้งงานมีหนังสือแจ้งความประสงค์ว่าพร้อมที่จะเข้าไปลงนามในสัญญาแต่ทอท.หรือ AOT เพิกเฉย ไม่ส่งหนังสือแจ้งยกเลิกมายังบริษัทแต่แจ้งว่าบริษัท ทิ้งงานและถูกขึ้นแบ็คลิสต์ต่อมา AOT หรือทอท.เปลี่ยนแปลงสัญญา รายชื่อผู้ชนะการเสนอราคาให้รายอื่นเข้าดำเนินการก่อสร้างแทน T Engineering TNT Engineering อ้างว่าบริษัทได้รับความเสียหายจึงร้องเรียนถึงพฤติกรรมของทอท.และขอแก้ปัญหาความเดือดร้อนกองตรวจราชการของกระทรวงคมนาคมก็ดีจริงบัญชาให้ AOT เนี่ยหรือทอท.ตรวจสอบข้อมูลและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็รายงานผลไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อประกอบการพิจารณาต่อไปแล้วก็ให้แก้ไขเรื่องของปัญหาการร้องเรียน
9 กุมภาพันธ์ 64 ผู้อำนวยการกองตรวจราชการของกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีหนังสือแจ้งนิตินัยสิริสมัตการกรรมการผู้จัดการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานให้ทราบนี่คือการร้องเรียนที่ทำให้เรารู้ว่า มันมีปัญหาโครงการนี้เป็นการก่อสร้างอาคารบริการผู้โดยสารบริเวณลานจอดรถของแอตตาเดือนสิงหาคม 2561 ทอท.เชิญให้บริษัททั่วไปมาประมูลเลยเป็นการทั่วไปกำหนดราคากลางไว้ที่
191 ล้านกว่าค่ะ
ปรากฏมีผู้เสนอราคา2รายครับบริษัทแรก
T Engineering Corporation นะคะเสนอราคาไว้190 ล้านบาท
ต่ำกว่าราคากลางประมาณเกือบล้านกว่า
ใช่
บริษัทที่2
บริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชนนะคะเสนอราคา
ชื่อ
PLE เขาเสนอราคา228 ล้านกว่าบาท
TN Engineering แข่งกับเปิ้ลเปิ้ลเสนอราคาสูงกว่าราคากลางแสดงว่า TNT Engineering ต้องได้แต่ปรากฏว่าช่วงเดือนมีนาคม 62 ผู้บริหารสนามบินดอนเมืองขณะนั้นแจ้งว่าผู้อำนวยการใหญ่ AOT ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างการประมูลของบริษัท TN Engineering Corporation เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 62
เนื่องจากบริษัทที่ได้อันดับหนึ่งไม่เข้ามาลงนามสัญญาตามกำหนดทำให้ต้องยกเลิกสัญญาแล้วก็จะทำการขึ้นบัญชีดำ blacklist ว่าเป็นผู้ทิ้งงาน
หลังจากนั้นทอท.จึงเชิญบริษัท Power Line Engineering หรือว่าเปิ้ลเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสนอราคาไม่ต่ำสุดละเป็นผู้ยื่นราคาสูงสุดทอท.ทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงการคลังแจ้งว่าบริษัท
ค่ะ
T Engineering เนี่ยทิ้งงานมีหนังสือยืนยันไปด้วย
ทิ้งงาน
T Engineering มีหนังสือยันไปได้ตรวจสอบแล้วว่ามันมีปัญหาจึงไม่สามารถทำสัญญาได้แสดงว่าเงื่อนไขมีปัญหาครับมาตรฐานของอีกฝั่งหนึ่งกับมาตรฐานอีกฝั่งหนึ่งต่างกันครับ3 ธันวาคม 61 ทอท.มีหนังสือแจ้ง TN ให้ทำสัญญาภายใน 70 วันนี่ย้อนกลับไปนะ
หากไม่ติดต่อจะยกเลิกการจ้าง TN Engineering ก็บอกว่า 12 ธันวาคมเนี่ยแจ้งว่าไม่สามารถลงนามได้เพราะว่าเนื่องจากมีปัญหาเรื่องวงเงินสินเชื่อและขอให้ทางทอท.เนี่ยเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหน่อย
นี่คือข้อมูลของ AOT ยันว่า TN Engineering เนี่ยไม่สามารถเข้าทำสัญญาได้เพราะมีปัญหาวงเงินสินเชื่อไม่พอ AOT มีหนังสือแจ้งไปอีก
แจ้งเตือนให้ทำสัญญาภายใน 7 วันและหากไม่ติดต่อก็จะยกเลิกสัญญาจ้างบริษัท
และวันที่ 11 มีนาจึงยกเลิกการทำสัญญาครับแสดงว่าโครงการนี้ระหว่างผู้ชนะประมูลที่ 1 กับผู้ชนะประมูลที่ 2 งัดข้อกันและผู้ที่เปิดซองประมูลคือตัวกลางตัดสินใจยกเลิกผู้เสนอราคาต่ำสุดไปเลือกผู้เสนอราคาสูงสุดและผู้เสนอราคาสูงสุดมาสร้างเสร็จ เป็นยังไง
เมื่อสักครู่เห็นภาพกันไปแล้ว ถล่มค่ะ
ถล่มครับนี่คือหนังสือที่เขาแจ้งกันเห็นแล้วว่าเอกชนเขาสู้แต่ทอท.ไม่เชื่อแล้วไปมอบให้กับ Power Line Engineering เป็นผู้ก่อสร้างตอนนี้ถ้าหากว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะตรวจสอบเรื่องนี้เอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาได้ครับเอาไปเลยเราไม่ห้าม
ส่งไปก็ได้นะคะ
มีข้อมูลวงในออกมาจากผู้รับเหมางานของบริษัทท่าอากาศยานไทยปกติทั่วไปในการประมูลของท่าอากาศยานไทยเมื่อประกาศตัวผู้ชนะ
ต้องเจรจาเงื่อนไขสัญญาก่อนลงนามเรียกเอกชนเข้ามาเจรจาและตกลงร่วมกันเพราะการประมูลจะมีการแข่งขันราคา บางครั้งเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางมากจึงต้องเจรจาตรวจสอบแผนงานว่าทำได้จริงหรือไม่ค่ะ
และถ้าจะยกเลิกล่ะ
เกิดขึ้นเมื่อเจรจาแล้วเอกชนทำงานไม่ได้แต่ต้องยอมรับร่วมกันนะคะ
และโครงการนี้เอกชนยืนยันว่าไง
ทำได้ไม่เคยปฏิเสธในการเข้าทำสัญญาค่ะ
แต่
ทอท.ยกเลิก
เขาบอกว่าการยกเลิกจึงอาจจะส่อได้ว่าอาจจะมีบางปัญหาบางอย่างและตอนนี้เอกชนก็ร้องเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบดูแลกระทรวงดูแลบริษัทท่าอากาศยานไทยอยู่ไปตรวจสอบเรื่องนี้มีข้อมูลวงในบอกอีกว่าที่ผ่านมามีบางโครงการที่บริษัทท่าอากาศยานไทย ได้เจรจากับบริษัทผู้รับเหมาที่เสนอราคาต่ำสุดบางรายการยาวเป็นปีเพื่อที่จะลงนามสัญญาจ้างกับบริษัทนั้นให้ได้
นะคะ สุดท้ายบริษัทกลับไม่สามารถก่อสร้างได้จนต้องยกเลิกสัญญาก็ทำให้ทท.เสียหายศูนย์ทั้งรายได้ศูนย์ทั้งโอกาสไปก็เคยมี
เราไม่ได้ตั้งข้อสังเกต แต่เรากำลังบอกว่ามีปัญหาบางอย่างที่ประมูลงานในการพัฒนาสนามบินดอนเมืองครับนี่คือเดือนสิงหาคม 2561 มีการเด้งนาวาอากาศโทสุธีรวัฒน์ สุวรรณวัฒน์ปัจจุบัน เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทท่าอากาศยานไทยจากผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองไปเป็นผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิย้าย ศิโรจน์ดวงรัตน์ผอ.สนามบินสุวรรณภูมิมาเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองปัจจุบันคุณศิโรจน์เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการของบริษัท AOT นี่61 64 นิตินัยลงคำสั่งแต่งตั้งย้ายใหญ่ย้ายคุณธานีจากภูเก็ตมาเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองย้ายเรืออากาศโทสัมพันธ์ขุทรานนท์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองระดับ11ไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาแปลว่าแขวนและย้ายคุณมนชัยตะโหมดรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองสายบำรุงรักษาเนี่ยไปดำรงตำแหน่งผอ.ท่าอากาศยานภูเก็ตมันต้องมีอะไรบางอย่างในขุมทรัพย์ของการประมูลงานที่ดอนเมืองและผลที่ออกมาคือมาตรฐานของค่าทำไม่ทันใช้งานถล่มครับ